สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนายพุนธวัตภายรุ่นอยู่ชัมม้นมัธยมศึกษาปีที่6ทับ4เลขที่10วันนี้จะมาอ่านงานชิ้นที่2เรื่องอนุกรมวิธานของสิ่งมีชีวิตกันค่ะ 1. สิ่งมีชีวิตที่แปลกไม่ค่อยพบได้ทั่วไปหนูเลือกมาเป็นลิงจมูกเชื่อสีทองอยู่ kingdom animalia phylum chordata class mammalia order primates แฟมิลี่เซอร์โคปิดเดอร์ซีเดอร์จีนัสไลโนพิเทคัสสปีชีไลโนพิเทคัสโลเซลล่าสองสิมีชีวิตจากอาณาจักรมนุษย์หนูเลือกมาเป็นไมโครพลาสมาอยู่คิงดอมมอนุล่าไฟลัมไมโคร พลาสม่าโตตาคลาสมอลิคิวออเดอร์ไมโครพลาสมาเทลเฟมิลี่ไมโครพลาสมามาแต่จีนัสไมโครพลาสมาสปีชีไมโครพลาสมาเฮโลฟิลิสสสิ่งมีชีวิตจากอาณาจักรโคติสตาร์หนูเลือกมาเป็นพาลามีเซียมคิงดอมโคติสตา ไฟลัมซิลิโฟลาคลาสโอลิกรเมโนโฟเลียออเดอร์เพนิคูลิดาแฟมิลี่พาราเมีซิด์จีนัสพารามิเซียมสปีชีพารามิเซียมออเรเลีย สี่สิ่งมีชีวิตจากอาณาจักรพืชดอกไฮดรนเยียอยู่คิงดอมเพลนต์ไฟลัมทรีชิโอไฟต้าคลาสแมกโนริโอซิต้าคลาสแมกโนริโอซิต้าะดา ขอพายคะ่ะ c l a s Magnoliocida Order c o s n a c e a Family h y d r a n g e e a e Genus Hydrangea Species Hydrangea macrophylla หสิ่งมีชีวิตจากอาณาจักรฟังใจนูเลือกมาเป็นเหตมันปูคิงด้อมฟังใจไฟลัมบาซีดีโอไมโค t ตาคลาสอาการิโคไมสิดออเดอรแคนทาเลสลาเลสแคนทาเลลาเลสเฟมิลี่ไฮนาเซียจีนัส c a n ท l l ล拉 s สปีชีส์แคนทาเล a 斯ซิบาริ r i สหกสิ่งมีชีวิตจากอาณาจักรสัตว์หนูเลือกมาเป็นกุ้งแม่น้ำอยู่คิงดอมแอนิเมเลียไฟลัมอะโทโพดาคลาสมาลาคอสตราการ์ออเดอร์เดคาโปดาแ a มิลี่พาเลโนมิเอร์จีนัส แมคโคบาชิออมสปีชีแมคโคบาชิออมโลเซนเบิร์กขอบคุณค่ะ